ครับวันนี้ก็มีเมนูเด็ดเหมือนกันนะครับ วันนี้จะมาทำ คั่วเนื้อนะคั่วเนื้อหรือว่าไม่ใช่อ่อมนะเป็นคั่วนะคือถ้าอ่อมเนี่ยต้องใส่น้ำเยอะนะถ้าถ้าคั่วเนี่ยใส่น้ำนิดเดียวนะแต่ว่าน้ำก็ออกมาจากตัวเนื้อด้วยนะเนื้อวัวพอดีไปซื้อเนื้อวัวมานะ อันอื่นก่อนอื่นก็ต้องตำ ตำไอ้พวกอันนี้นะครับตำไอ้ กระเทียมนะตำหัวหอมกระเทียมหัวหอมอาจจะใส่ไอ้ ขมิ้นชันสักหน่อยนิดเดียวนะใส่หน่อยเดียวฮะจะใส่เยอะแล้วก็มาใส่พวกต้นหอมนะใส่ต้นหอมเยอะหน่อยเพราะว่าจะใช้ ต้นหอมนี่เป็นเครื่องเคียงของมันนะ อ่าใส่ต้นหอม อ่าใส่ต้นหอมแล้วก็คนนะ คั่วนะนี่คือคั่วนะไม่ได้อ่อมนะฮะอันนี้คือคือคั่วกระบวนการคั่วในน้ำจะน้อยนะ น้ำจะน้อยมันจะกลิ่นจะหอมฉุนเลยนะเพราะว่าใส่อะไรอ่ะใส่ใบ มะกรูดหน่อยนึงใบมะกรูดก็ต้องใส่นะใส่หน่อยเดียว ไม่ต้องใส่เยอะใส่ใบมะกรูดหน่อยนึง ใส่ ไอ ใบยี่หร่า สองสามใบนะแล้วก็ ใส่ กะเพราสองสามใบเหมือนกันนะอย่าใส่เยอะนะ ใส่กะเพราสองสามใบ แมมะเขืออีกสี่ห้าลูกนะ อ่าแล้วก็ใส่น้ำปลาครับเพราะว่ามันเป็นคั่วอ่าคั่วอีสานเนี่ยต้องใส่พวก อ่าน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำปลานะฮะใส่น้ำปลาต้องใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ดูสิว่าฝีมือจะเป็นยังไง ดูนะครับอ่าอันนี้คือ แกงคั่วไม่ใช่แกงอ่อมนะถ้าใช้แกงอ่อมนี่ต้องน้ำเยอะๆนะน้ำเยอะๆอันนี้คือแกงคั่วอ่าแกงคั่วนี่คือน้ำพอนิดๆนะพอให้มันแบบ อันนี้นะครับ อืม พอแกงคั่วในน้ำจะน้อยนะ ลองดูที่ว่าจะมีรสชาตินะแต่จริงๆมันต้องใส่ เอ่อขมสักหน่อยนะแต่ผมไปเอาไอ้ ดีมาใส่สักหน่อยนะ อ่าเพราะว่ามันต้องใส่ดีนะใส่ดีสักนิดหนึ่งอ่ะใส่ดีนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่าพอดีดีนี่เป็นดีสดนะอ่าดีผมเลยเป็นดีสด เพราะว่าแกง คั่วนี่ก็ใส่ดีเหมือนกัน แต่เพิ่มความขมให้มันนะ เพิ่มความขมความกลมกล่อมนะเพราะทางนั้นมันจะไม่กลมกล่อม อ่าให้มันกลมกล่อมพอดี นะ กลมกล่อมกลมกล่อม อ่าดูที่มันจะกลมกล่อมอย่าง เดี๋ยวจะชิมก่อนร้อน เพราะว่ามันน้ำมันน้อยมันไม่เหมือนในแกงอ่อมแกงอ่อมน้ำมันเยอะมันจะซดซดน้ำได้นี่ถ้าแกง คั่วในน้ำน้ำนิดเดียวพอน้ำนิดเดียวก็ อืม เพราะว่ามันมันน้ำมันน้อยฮะจะอร่อยนะมันจะเข้มข้นมากนะทั้งขมรสขมขมคือดีนะดีสดดีสดเนี่ยผม ซื้อดีมาแล้วก็ต้ม ต้มให้สุกเสร็จแล้วเอาน้ำปลาหยอดใส่เพราะว่าถ้างั้นมันจะเน่าเพราะว่าต้องใส่น้ำปลาเพราะว่าอะไรเป็นความเค็มนั่นเองหรือว่าเกลือนั่นเองครับวันนี้พ่อครัวหัวป่าก็นำเสนอ อ่าแกงคั่ว แกงคั่วเนื้อนะอ่าตักให้ดูก่อนนะมาดูใกล้ๆก่อนนะมาดูดิ มันน่ากินไหมโอ้โหน่าอร่อยนะผมว่านะ อร่อยที่สุดครับเนี่ยนะเนื้อมะเขือแล้วก็ต้นหอมใบมะกรูดใบยี่หร่านะ แล้วก็ใส่น้ำพอนิดหนึ่งครับต้มครับสวัสดีครับ